ดัมโบ้นะครับ เจอกันอีกแล้ววันจันทร์สวัสดีนะครับ วันนี้ เราจะคุยเรื่องนี้นี่ ยังเหนื่อยไม่หายเลยตัวจะแตกนะครับสำหรับคนไปเท่านั้นนะถึงจะรู้เรื่องกันนะ คนไม่ไปก็ฟังได้ฟังเป็นเพื่อนกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนะก็ยอดติดตาม1สัปดาห์ที่ผ่านมา20คนถ้วนนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรเราคุยกันพี่น้องเนาะ ก็ใครชอบฟังก็ฟังนะครับใครไม่ชอบฟังก็ฟังนะครับขอบคุณมากนะวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เก็บตก First Wave หัวหิน กับ Wolf Warrior Milsim ครั้งแรกของ Wolf Warrior นะครับจัด Milsim ได้ โหดหิน มากนะครับ โหดหินมากนะหลอกกันมาฆ่าชัดๆนะ เราก็คุยกันเรื่อง หน้างานก่อน งานนี้ ขอบคุณ ทีมงานนะครับที่เชิญไปนะครับเชิญไปร่วมงานนะขอบคุณ ทีมงานวูฟนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณคุณดี้ขอบคุณคุณฟอร์ดนะครับ มี ของรางวัลแจกเยอะมากเยอะแยะตะแปะไก่เลยนะไป300คนได้มั้ง เกือบ300นะได้ของแจกทุกคนนะ ผมก็ได้ของแจกมาด้วยนะก็ขอบคุณนะครับไทเทคอนนะได้ไฟฉายมาโอ้ เยี่ยมเลยนะครับ ของแจกเยอะพิตตี้สวยนะ พิตตี้น่ารักนะ อยากจะเอากลับบ้านสักคนนะไม่ติดเมียนะครับ <laughs> โอเคมาเรื่องหน้างานเสร็จแล้วลงทะเบียนราบรื่นนะครับวัดเปิ้ลราบรื่นนะเครื่องวัดน้อยไปหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรหยิบยืมกันได้นะครับ คนวงการเดียวกันเนาะ ต่อมา เรามาคุยกันเรื่อง ภารกิจ กับทีมแต่ละทีมนะครับ ภารกิจของทีมผมอยู่ USS นะครับอยู่เซล่า นะ ภารกิจเซล่าคือ ไปจับตัวท่านทูตมานะครับ แล้วผมได้รับบทบาทเป็นทีมบูนะครับมีหน้าที่อารักขาคุณฟอร์ดนะเป็น commander ของ เซล่า ก็ ใจเนี่ยคิดไว้ว่าเราจะได้เล่นล่มๆในตึกนะครับ นะแล้วก็นึกว่าตึกใดตึกหนึ่งเนี่ยจะเป็นบ้านทูตนะครับ เปล่าเลยนะครับบ้านทูต ที่เราคิดไว้นะครับบ้านทูตต้องยิ่งใหญ่อลังการมีสระว่ายน้ำ มีต้นไม้ร่มๆมีมุมให้ sniper อยู่นะครับ บ้านท่านทูตนะ บ้านท่านทูต อยู่กลางทะเลทรายนะครับ นะ สระว่ายน้ำก็ไม่มีหลังคายังไม่มีเลยครับ <laughs> ไปแห้งตายนะบ้านท่านทูตนะครับแต่ผมก็รู้แล้วล่ะอยู่ในนั้นคงแห้งตายแน่นอนนะครับ ก็เลยได้ไปอยู่ตรง โซนคิวของผมนะจะอยู่โซน เลข6นะครับเลข6ตั้งแต่ G6 ลงมานะจนถึงบ้านของ Echo นะครับ นะใครโดนตรงนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ผมนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับสนุกมากสนุกดี นะ ภารกิจ ซูลูมาชิงตัวท่านทูตนะครับ USS Sierra เป็นพันธมิตรกับ Echo นะ เพื่อที่จะทำภารกิจของ USS ให้สำเร็จคือ เอาท่านทูตกลับมานะครับ ร่วมกับ Echo นะครับ ท่านทูตยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ Echo แม่ง ขโมยระเบิดผมไปอ่ะผมโกรธมากนะ ขโมยไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผมไปซุ่มอยู่จุด G6 นะเห็นเอาระเบิดมาวางระเบิดมาวางแล้วก็เดินไปเลยนะ เราขาดกันนะคุณเอก <laughs> คุณเอกวิ่งเดินไปเดินมาขโมยระเบิดนะครับเอกจาก EB นะครับ EB Airsoft นะนั่นน่ะ3คนก็นะเอก B F นะครับ เรียกให้มากู้ระเบิดก็ไม่มานะมากู้ระเบิดก็ขโมยระเบิดคนอื่นเข้าไปนะครับ ทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง นะ พอไปได้ระเบิดครบปุ๊บ เลิกกันเลยเลิกกันตัดขาดจากกันเลยโอ้โห เซร่ามี80คน ทีนี้มันก็ต้องเปิดแนวรบ3ด้านกับซูลูนี่ก็แย่อยู่แล้วนะ มันก็เปิดแนวรบกับเอ็กโคอีกสบายทีเนี้ย ตั้งแต่บ่าย 2:30ผมอยู่ในป่ายาวๆจนจะเลิกอ่ะ ครับสนุกนะ ส่วนท่านทูตนะครับผมเห็นท่านทูตครั้งเดียวตอนเปิดงานนะครับเปิดเกมหลังจากนั้นไม่เห็นอีกเลย <laughs> พี่ตีได้เป็นท่านทูตนะครับส่วนทางเซล่า USS เป็น commander เป็นคุณฟอร์ดนะคุณฟอร์ดก็น่ารักนะครับท่านทูตโดนจับก็โดนจับกับเขาด้วยนะ เพื่ออะไร <laughs> เขามาบุกเนี่ย ฮะแล้วให้ไปช่วยอ่ะ เสียท่านทูตแล้วเสีย commander ด้วยสบายงานเนี้ยนะครับนะรู้ชะตากรรมตั้งแต่แรกแล้วนะ ภารกิจอีกอย่างคือ commander ซูลูหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอ้ เป็นเข้าไปบ้านซูลูนี่ลึกลับซักซ้อนนะ ซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมากเลยมี4หมู่ตึกนะบ้านเกิดซูลูแม่งอยู่ตรงกลางเลยแบบโอ้ นะครับ สนุกสนานกันไปนะ สุดท้ายแล้วนะครับเขาหลอกเซล่ามาฆ่านะครับสุดท้ายซูลูกับเอ็กโคมารวมหัวกันตายนะเกมสุดท้ายนะผมยิงใกล้ไป 2-3 คนนะก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับมันจวนตัวจริงๆนะยิงน้องๆไป 2-3 คน ขอโทษนะ คือใจเนี่ยยิงซูลูเนี่ยแบบ ยิงใส่กางเกงยีนนี่แบบว่ามันจะดังเปี้ยะแน่นมาก <laughs> ก็ต้องขอโทษนะรู้สึกแบบเจ็บคันแทน นะครับภารกิจก็สนุกครับแต่ เหมือนโดนโกงไปหน่อย <laughs> อ้าวต่อมาบรรยากาศงาน เหมือนฝึกรดอะ ร้อนๆเปรี้ยงๆแล้วก็โดนครูฝึกบังคับให้วิ่งมีคุณดี้เป็นครูฝึกนะเฮียดี้มีเฮียดี้เป็นครูฝึกเฮียดี้ ขับ รถ ขับมอเตอร์ไซค์ ATV อ่ะ ไปไปไปบุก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 ขับวิ่งขับไปขับมาอยู่นั่นแหละนะครับใจเนี่ยแบบ มันร้อนก็ร้อนเนี่ยไอ้ฝั่งตรงกลางอ่ะคุณดี้ก็วิ่งอยู่นั่นแหละไปไปไปบุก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  นะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ กระตุ้นลูกทีมกระตุ้นผู้เล่นตลอดเวลานะครับก็มีการ เกรง ของเด็กๆบ้างเล็กน้อยนะครับเรื่องกฎกติกามารยาทก็ เข้าใจนะครับว่าทีมงานอยากจะให้เกมมันสนุกเกมอะไรนะครับก็ ค่อยๆปรับใช้กันไปเนาะเด็กก็เกรงไม่กล้านู่นไม่กล้านี่ทำนู่นได้ไหมทำนี่ได้ไหมครับพี่ นะครับ ผมหลุดออโต้ไปจะเป็นอะไรไหมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เล่นเล่นให้สนุกแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็เน้น semi เป็นหลักนะครับบางอย่างไม่ได้ตั้งใจก็ไม่เป็นไรคือเราไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้พี่ผมกลัวพี่ดีลงมาตบนะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับพี่ดีเขาขู่ไว้เนาะพี่ดีขู่ไว้บอกใครทำผิดกฎถ้าเห็นนะจะลงไปตบเลยนะครับโอ้ลงจากรถยังไม่มีแรงเลยผมเห็นนะ <laughs> ขับรถเป็นแว้นทั้งวันเลยหน้าแดงเลยก็สงสารทีมผู้จัดนะครับนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงนะ ส่วนเรื่องผู้เล่นนะครับผู้เล่นก็ ส่วนใหญ่ดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เห็น ผมคลานไปถึงบ้านของเอ็กโคอ่ะไปซบอยู่นะ <laughs> ไปเจอ medic ของเอ็กโคเฝ้าบ้านไว้ก็ทำอะไรไม่ได้นะคือเขาห้ามยิง medic ถ้า medic ไม่ถือปืนนะครับ ฉลาดนะฉลาดนะเอ็กโคเนี่ยเอา medic เฝ้าบ้าน ผมก็ทำอะไรไม่ได้ทีเนี้ยไม่จะคานเลยไปก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปเรียกเพื่อนมารุมกระทืบผมนะ เจอเหมือนจะไม่เจอ B ก็เจอ F นั่นแหละนะหน้าตาคล้ายๆกันนะสองคนนะเป็น medic อยู่ แล้วก็เจอน้อง medic ของ เอ็กโคเดินไปเดินมานะครับประมาณ3รอบนะผ่านหน้าผมจะเหยียบนอนข้างๆกันเลยไปนอนข้างๆกันเลยมองไม่เห็นผมนะเจอน้องๆนะก็สนุกนะครับ เรื่องผู้เล่นก็ กรุณา save ตัวเองนะครับ save ความปลอดภัยตัวเองผมมีเห็นขึ้นหลังคากัน1คนมั้ง หลังคาตึกกลางนะครับเห็นนอก scope นะไม่ได้ scope ส่องดูนะครับไม่จำไม่ได้ว่าใครนะเห็นไม่ชัด นะครับก็ขอให้ save ตัวเองหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็ค่อยๆ เล่นค่อยๆปรับกันไปแต่งานเนี่ยโดยรวมสนุกนะครับผมให้9เต็ม10 -1 แดดร้อน ไอ้ทุ่งไอ้บ้านทูตเนี่ยแบบ มันทะเลทรายชัดๆนะครับนะผมกะไปลงอ่างลงบ่อไม่ใช่ลงอ่างดิ <laughs> ลงสระว่ายน้ำยิงไปแล้วนะบ้านทูตเราต้องจินตนาการถึงบ้านทูตในเบงกาซีอ่ะ อย่างนั้นเลย ไม่มีหลังคา <laughs> ข้างหลังเป็น ปักควาย <laughs> นะ เอาสำหรับคนที่ไปนะคนที่ไปก็จะรู้เรื่องจะขำไปกับผมหน่อยนะครับคนไม่ไปก็คุยกันสนุกสนุกเนาะ แล้วเจอกัน งานหน้าเรดโค้ดนะครับก็ขอบคุณพี่อาจพี่จันยานะทีมผมทีม เกย์ไม่ใช่ทีมเกย์ที่ไหนล่ะทีมโกทีมเลดนะครับโถ <laughs> ทีมโกทีมเลด เก็บนิดนึงนะครับ UAS มี3ทีมทีมโกทีมเลดทีมบลูนะครับผมอยู่ทีมบลู มีหน้าที่ประกบ commander นะครับดูแล commander ก็อย่างซนเลยนะครับไม่อยู่กับที่เลยนะ แต่แม่ก็ว่า commander ไม่ได้นะทีมผมไปอยู่กันนู่นนะไปบุกบ้านเขานู่นนะครับนะ อ๋อสุดท้ายก่อนจะจบเกม ผมนอนอยู่ นอนได้ยินซูลูคุยกับเอ็กโคมั้ง 4 โมงเย็นแล้วแหละผมก็นอนฟังอยู่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพอไปเลิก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 กินเหล้ากินเหล้า ผมก็วอถามฐานว่าเลิกไหม ก็ยังเงียบ เขาก็บอกเลิกเลิกกินเหล้าก็ดีกว่าเหนื่อยร้อนผมก็เลยอยู่ๆก็ลุกตรงนั้นแหละเขาก็ตกใจลุกโหเอาผ้าแดงคลุมลงมาแล้วก็เดินกลับฐานเขาก็นึกว่าเลิกกันแล้วที่ไหนได้ก็โดนหลอกนะครับ <laughs> มีสตอมฉากสุดท้ายอีกนะครับมีโดนสตอมตีขนาบอีกนะสนุกนะครับ นะคุณนิกนะ ตอนแรกบอกคุณนิกนะครับ นิกดนชัยนะตอนแรกบอกจะอยู่ USS กับผมนะ ไปอยู่ซูรูซะงั้นนะครับนะ หมดกันนะชีวิตผมอะ <laughs> ครับแล้วก็โอเค10 นาทีแล้วเนาะ มีอะไรประเด็นอื่นไหม พูดบาดเจ็บความแรงปืน มีนิดหน่อยนะครับน่าจะโดนใกล้ทีมพิษณุโลกโดนนะแต่ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับนะแล้วก็ มันมีแหละนะแต่ก็ อภัยกันได้นะครับเพราะว่ากีฬาอย่างนี้ นะครับมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้เสมอนะครับแต่ไม่ได้ร้ายแรงนะครับแค่มีตาที่3โผล่มาตรง นะจากทีมพิษณุโลกคุณเกมนะก็ นะเป็นประสบการณ์ชีวิตกันไปนะครับ ขอบคุณ medic ขอบคุณหมอนะครับหมอทางฝั่งซูรูที่ช่วยปฐมพยาบาลให้นะครับเนาะ อุบัติเหตุ ใหญ่ๆมีแค่นั้นมีเป็นลมนะผมเห็นมีคนเป็นลมนะครับร้อนเนาะน้องๆหนูๆนะ ก็ขอบคุณมากนะครับงานมันอาจจะเหนื่อยเนาะเหนื่อยไปนิดนึงนะครับน้องๆหนูๆใคร ไม่ไหวก็ออกมาพักนะไม่มีปัญหานะครับเราไม่ได้เล่นกันถึงตายนะ ก็เล่นกันสนุกสนานถ้าเขาไม่ไหวรู้ตัวว่าไม่ไหวก็ออกมาพักก็ ไม่มีปัญหาไม่มีใครว่านะครับ คุณเสือนะ มากับแฟน น้องอะไรนะ น้องฟ้าจำไม่ได้ขอโทษได้ไหม <laughs> ผู้ฆ่าพิตตี้นะครับนะ <laughs> ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับนะ ก็สนุกนะครับสนุกยังเหนื่อยอยู่เลยยังแบบ <sighs> ยังอยากนอนต่ออีกสักวันนะยังอยู่หัวหินต่ออีกสักวันนะครับต้องกลับมาทำงานแล้ว สนุกมากนะครับแล้วไว้เจอกันงานเลดโคสี่ของพี่อัดนะครับวันที่10 ธันวาเนาะ แล้วก็เจอกันนะครับดัมโบ้นะ สนุกสุขสันต์นะครับ Happy as all Bye.